ตอนแรกเนี่ยประมาณสักปี สองพัน นิดๆเนี่ยเขาก็ไปขออนุมัติว่าจะทำการทดลอง
อืม
ครับ
ค่ะ
จะทดลองฝังชิปในสมองมนุษย์เนี่ยหลังจากนั้น เอฟ ดี เอ ของสหรัฐก็อนุมัติ
อืม
เออ
ก็ทดลองในลิงก่อน
เออ
อืม
เออเอาเอาเอาลิงมาก่อน แล้วก็ลองทดลองดูว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงจนกระทั่งมาล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะสำเร็จก็คือกับมนุษย์เลย
กับมนุษย์เลย
ที่ลิงเขาบอกว่าฝังเป็นลิงปุ๊บลิงมันก็มีความรู้คล้ายๆกับมนุษย์
อย่าบอกว่าพูดภาษาคนได้นะ
ใช่
หา
เฮ้ย
มันมันมัน
ลิงเล่นคอมพิวเตอร์ได้
ถูกมันสื่อสารได้
มันสื่อสารกับเราได้
ลิงมันตอบโต๊ะเธอเขาเอาชิปไปฝังกับลิงเธอต้องดูสักมันพิมพ์คุยกับเธอได้
เล่นเกมได้อะ
มันเล่นเกมแข่งกับเธอ
โอ้ my
เออ
ได้
god
ใช่ โดยแค่คิดเท่านั้น ทีนี้อ่ะกลับไปเรื่องของการฝังชิปในสมองมนุษย์ก่อนมีแต่คนถามเอาแล้วทำไปทำไมอ่ะ
ครับ เออเออทำทำไม
ในในเฟสแรกเขาบอกว่าเป็นไปเพื่อที่จะใช้ในการแบบรักษาผู้ป่วย เช่นเอ่อไม่ใช่รักษา คือช่วยผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
อืม
หรือว่าอัมพาตอัมพฤกษ์คือขยับไม่ได้
สโตรกทั้งหลาย
ครับ
เออคุณขยับไม่ได้อะแต่สมองคุณยังคิดได้
อืม
เออ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยฝังเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะให้เชื่อมต่อระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์
อืม
แปลว่าแค่คิดอะ cursor ก็ขยับได้แล้วนะ
มันขยับได้แล้ว
อ๋อเหมือนฮอฟกิน
เอาร่างกายขยับร่างกายขยับไม่ได้นะ
ร่างกายเราไม่ขยับ
แต่เราไม่
แต่เข้า
นี่
เอาไง
คอมพิวเตอร์ได้
มันจะขึ้นมาเอา
ถูก
เออ
ง่ายๆเหมือนกับถ้าสมมติเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอีปิงปองเหมือนตอนเนี้ย เราไปเยี่ยมคน เรารู้ยังมายังขยิบตาซิขยิบตาซิ
เออ
อ่า
นึกออกปะขยิบตาสองครั้ง
แล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับชิปแล้วเขาก็บอกว่าสวัสดีอยากกินข้าวขาหมู
ใช
อะไรอย่าง
อย่างเงี้ย
เออ
ถูกต้อง
เหรอ
เออ
ใช่
่
เออเออเฮ้ย
ว่า
ก็คือ
เจ๋งอ่ะ
สมองเรากำลังจะสั่งอะไรอยู่
มันมันมันไปถึงขั้นว่ามันสามารถที่จะ
โอ้
อืม
แปลออกไปได้แล้ว
อันนี้คือในการช่วยเหลือผู้ป่วย
ซึ่ง
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนแรก
ก่อนหน้านี้เขาไปใช้กับลิง
เออ
อืม
ปรากฏลิงมันสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้
ใช่
ตายตาย
เออ
อืม
แต่มัน
ตายตาย
ไม่มีผลงานเป็น paper ออกมา
อ่า
เออ
แต่มันมีภาพหลุดออกมา
อ่
เออ
ว่าลิงอ่ะแม่งนั่งเล่นเกมแข่งกันน่ะ
า
ว้าย
ได้เห็นป่ะคือ
มีฮะ
เห็นเห็น
ลิงแม่งเล่นเกมอ่ะเกมที่มนุษย์เรา
เออ
คือตีป้อมตีป้อมเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เล่นๆน่ะ อะไร มันเล่นแข่งกัน
เกมเกม
หรือว่าเป็น feel แกมงู
อาจจะแค่เตอต้องเตอ
คอมพิวเตอร์
ง่าย
ติด
มัน
เกม
อะไรอย่างงี้เออ
มันกดไม่ใช่ไม่เตอ
เหรอ
มันกดคอมพิวเตอร์แข่ง
มันกดติ๊ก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 อย่างนี้เลยเหรอ
ถูก
ใช
ๆทำตัว่เป็นคนเลยล่ะอย่างนั้นเหรอถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้อีลอน
โอ้
มัสก์ถือเป็นมหาเศรษฐีพันล้านบอกเลยว่า
ค่ะ
มนุษย์คนแรกที่ได้รับการปลูกถ่ายแล้วก็ฝังชิปเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้กำลังฟื้นตัวได้ดีมาก
ใช่เขาบอกว่าหลังจากที่ผ่าตัดแล้วออกคนไม่ได้เป็นคนผ่านะคะ
อืม
ใช้หุ่นยนต์
หุ่นยนต์พา
ใช้เอไอ
ว้ายใช้เอ
อีก
ไอ
อ่าใช้หุ่นยนต์ในการผ่าเพื่อที่จะฝังชิปเข้าไปใน
โอ้ ครับ
เออ
สมองฝังเสร็จปั๊บเรียบร้อยอาการฟื้นตัวเริ่มดีแล้วเขาก็บอกว่าเซลล์ประสาทที่มีอยู่เขาก็จะวัดอะค่ะแนวโน้มก็ค่อยๆดีด้วย
ครับ
อืม
อืม
นั่น
อืม
โอ้โห
เนี่ย
อุ้ยแสดงว่ามันลดแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น beyond อ่ะใครจะไปคิดแต่ว่าเธออยู่ชัยนาทฉันอยู่ปากน้ำอย่างเงี้ยฉันจะโทรหาเธอได้ในเมื่อแบบร้อยปีก่อนใครจะคิด
เออตอนนี้มีโทรศัพท์แล้ว
เออ
เครื่อง
เนอะอีกหน่อยเราโทรจิตหากันเลย
เออ
คืออีกหน่อยเราอาจจะไม่ต้องพูดก็ได้
เราโทรจิตหา
ใช
เขาก็บอกว่าอีกหน่อยอ่ะ
กันเนี่ย่
วันหนึ่งเห็นไหมคะของ Apple เองเขาก็มีการทำแว่นมาเป็นที่เรียบร้อย
อืม
อ่า Vision Pro ไง
แล้ว Vision Pro ทุกอย่างมันก็แค่นี้หมายถึงเขาก็บอกว่าอีกหน่อยเนี่ยสมองมันสั่งอะไรใหม่ปุ๊บคอมพิวเตอร์ก็จะพิมพ์เองเราไม่ต้องไปเรียน
ใช่
เอ เอส ดี เอฟ เมื่อก่อนเรียนพิมพ์ดีดหนูนึกออกไหมคะ
ใช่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 
ไม่ต้องเรียน
ก็รถอะไร
ไม่มีละ
เดี๋ยวมันจะพิมพ์มาให้เอง
ก็ว่าไป รถอะไรว่าไปก็ขับปล่อยมือแล้วเห็นเขาทำคลิปกันอ่ะ
อืม
ถูก
อันนี้ลองปล่อยปล่อยปล่อยมือดิปล่อยมือดิเบรกไหมเบรกไหมเบรกอย่างเงี้ย
เห็นเขาบอกว่า ในสมองเราน่ะก็จะมีเหรียญห้าเหรียญ
ใช่ค่ะ
คือยังไงครับ
คือเอ่อตัวที่ชื่อว่า Link เนี่ยก็คือชิปที่ไปฝังเนี่ยมัน
ค่ะ
อืม
หน้าตาเหมือนเหรียญห้าเหรียญมันก็จะถูกฝังเข้าไปในสมองแล้วก็จะมีเขาใช้คำว่าเส้นใยแบบ
อ๋อ
ultra fine คือละเอียดมากเลยนะ
อืม เนี่ยมีพิมพ์
เป็นตัวที่จะเชื่อมโยงระหว่างสมองเราเนี่ยกับตัวสัญญาณที่คอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง
อืม อุ้ย
อืม
เนี่ยแหละค่ะเห็นไหมมันเหมือนเหรียญเห็นไหมแล้วมัน
ค่ะ
อืม
ก็จะมีตัวเส้นใยอันเนี้ยเป็นตัวเชื่อม
ค่ะ จ้ะ
เชื่อมต่อ
ประสาทไปอีกทีหนึ่ง
ไอตัวนี้ไปอยู่ในหัวเรา
อุ้ยลด
อยู่ใน
ถูก
เกิน
หัวเรา
ต้อง
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในสมองเรา
อยู่ อยู่ตรงนี้เขาบอกอยู่
โอ้
ตรงท้ายทอยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อยู่แถวๆนี้เหรอ
ทีเนี้ยต้องรอดูแล้วล่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะคือสมมุติว่าเราแค่คิดอะไรเนี่ยมันก็สามารถพิมพ์ออกมาได้และสื่อสารได้
เป็นนางพิมพ์เลย
ฮะ
โอ้
ก็ช่วงแรกๆช่วยผู้ป่วยก่อน
คราวนี้กล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือเขาบอกว่าตัวกลุ่มแรกคือบุคคลที่สูญเสียความสามารถในการใช้
ครับ
อืม
แขน
ใช
ค่ะ
ใช้ขา
่
อืม
ผู้ป่วยอัมพาตผู้ป่วยตาบอด
อืม
อืม
จุดเอาง่ายๆนะฮะที่อีลอน มัสก์เขาคิดมาเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ได้คิดแค่ว่าสำหรับมนุษย์มวลมนุษยชาติหรอก
ใช่
อืม
เขาคิดว่าวันหนึ่งอะ
อืม
เราจะไปเชื่อมโยงกับ เอ ไอ ได้ยังไง
อ่า
ใช่ คือเขาอย่างที่บอกอะขั้นสุดของเขาก็คือสมองมนุษย์เราเนี่ยจะสามารถเชื่อมโยงกับ เอ ไอ ได้แล้วเขาก็บอกว่าแต่บางคนก็คิดเห็นไม่ตรงกันนะคะบอกว่าไม่ต้องกลัว เอ ไอ ไปหรอกบางคนบอกอ้าวแปลว่าอะไรไม่ต้องกลัว เอไอ
อืม
แต่ถึงขั้นวันหนึ่งแบบนี้สุดท้ายแล้วมันก็น่าจะเข้ามาเชื่อมกับสมองของมนุษย์เรานี่แหละ
มันจะควบคุมเราได้ไหมก็ไม่รู้เนอะหรือเราไปควบคุมมันก็ไม่รู้เนอะ
ใช่ไหม ก็มีแต่คนตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะมันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าอย่างตอนนี้ที่
เออ
Apple ออกมา Vision Pro อ่ะ
อืม
จ้ะ
บางคนบอกเฮ้ยนี่มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนโลกมนุษย์เราแล้วเนาะ
มันไม่เหมือนโลกมนุษย์แล้วมันเหมือน
โอ้
ใช่ไหมมันเหมือนหนังไซไฟเลยอ่ะเวลาใส่แว่นแล้วแต่ละคนก็ทำท่ากัน
ก็ใช้มือควบคุมอะไรเลยอย่างนี้ทำนู่นทำนี่
เออ เดินเดินกันอยู่แล้วก็
ถูก
เลยเออ
แบบ
เออใช่ในคลิปนะคนก็เดินทำนู่นนี่
ใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาปีหน้าซึ่งเอาจริงนะมันตกแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทอะ
ใช่
ฉันเชื่อว่าเด็กทุกคน
ซื้อ
ซื้ออยู่แล้ว
Hermès ใบละสา
มีแน่
ใช่มี
Hermès ใบ
มีแน
แน่นอน
ละสามสี่แสน
่
เมืองไทยนี่สู้ตายเรื่องนี้อยู่แล้ว
เขายังซื้อกันได้แล้วทำไมโอ้
<laughs> สู้ตายอยู่แล้ว
ไม่ต้องเมืองไทย
เรื่องนั้นก็อยากจะแชร์ เรื่องนี้ก็อยากจะแชร์ เอาให้หมดจัดให้เต็มแชร์แบบกันหมดเปลือกมดดำเขาอยากจะพูด ทุกคนถ้ายังไม่รู้ เข้ามาดูเข้ามาฟังแชร์แบบกันหมดเปลือกแชร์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 สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดแชร์แชร์แชร์สดสดโอ้